อีซูซุตอกย้ำความเป็นผู้นำวงการรถบรรทุกยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ร่วมค้นหาสุดยอดแชมป์นักขับรถบรรทุกตัวจริง Kings of Truck ในการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบหก ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบก โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการขับขี่ของผู้ขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนมากยิ่งขึ้นพร้อมมุ่งยกระดับธุรกิจโลจิสติกส์สู่ระดับสากล ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท พร้อมโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก สำหรับภาคทฤษฎีจะเป็นการทดสอบข้อเขียนเกี่ยวกับกฎหมายจราจร กฎหมายการขนส่ง จิตวิทยา ทักษะการตัดสินใจ รวมถึงความรู้พื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ และบำรุงรักษารถในชีวิตประจำวัน ส่วนในภาคปฏิบัตินั้นจะเป็นการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับในทางโค้งจอดให้ตรงจุด การขับสลับช่องจอด การขับในพื้นที่จำกัด และการขับให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของอิซูซุนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อยากจะเรียนถามท่านประธานว่าในรอบแรกนั้นมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกี่คนคะ
はい、えーと、今回はですね、えーと、全部でにひゃくよんじゅうろくにんのドライバーの方たち、えーと、会社数にするとにひゃくじゅうさんしゃの方たちに参加をいただいてます。そのうちひゃくにじゅうにめいが、えーと、フルトレーラーのコンテスト、それと、えー、ひゃくにじゅうよんめいがですね、トラクターの、えー、カテゴリーでエントリーしている。去年に比べるとですね、倍の数の、えー、皆さんにエントリーをしていただいております。
ท่านประธานก็ตอบว่าสำหรับการแข่งขันรอบแรกนะคะ มีการแข่งขันจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนี่มีคนนักขับเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คนนะคะ ประกอบไปด้วยประเภท สิบ ล้อลากพ่วง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน แล้วก็ สิบ ล้อหัวลากเนี่ยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนจากทั้งหมด สองร้อยสิบสาม บริษัท นับเป็นถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วมากกว่าถึงหนึ่งเท่าตัวค่ะ ท่านประธานก็เล่ารายละเอียดเสริมให้ฟังนะคะว่าสำหรับจากจำนวนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คนนั้นมีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันนี้ ห้าสิบ คนค่ะ ประกอบไปด้วยประเภทละ ยี่สิบห้า คนนะคะ และผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่ง แล้วรายละเอียดเกี่ยวกับการผู้ชนะเลิศจะประกาศให้ทราบในในงานเลี้ยงรับรองในคืนนี้นะคะ ท่านประธานคะ ท่านประธานช่วยกรุณาเชิญชวนนักขับให้มาร่วมการแข่งขันนักขับมือทองในปีหน้าด้วยค่ะ
えっとですね、あのぜひあの運転のですね、 efficiency の、えー、向上とかですね、えー、能力にですね、自信のある方はぜひあのにせんにじゅうよねんの Isuzu Excellent Truck Driver Contest に参加をしていただきたいと思います。あの私ども皆様のご参加をお待ちしております。よろしくお願いいたします。
ค่ะท่านประธานก็บอกว่าอยากจะขอเชิญชวนนักขับรถนะคะที่มีความสามารถและต้องการจะยกระดับประสิทธิภาพในทักษะการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้น มาช่วยกันแสดงความสามารถให้ปรากฏในระดับมืออาชีพด้วยการร่วมการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองในปีหน้า พวกเราอีซูซุหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับทุกท่านในการแข่งขันของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของอีซูซุทุกอย่างโดยอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กลุ่มตีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดเป็นประธานจัดการแข่งขันมวยไทยศึกอีซูซุคัพครั้งที่สามสิบสองศึกอีซูซุดีแม็กซ์ลุยท้าโลกรอบชิงชนะเลิศโดยผลการแข่งขันสุขสวัสดิ์แสงมรกตคว้าแชมป์ไปครองพร้อมรับรางวัลรถปิกอัพใหม่อีซูซุดีแม็กซ์สปาร์คเกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนห้าหมื่น บาทและเงินสดอีก ห้าแสน บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมตำแหน่งนักชกตัวแทนประเทศไทยไปประกาศศักดิ์ศรีบนสังเวียนมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ณบริเวณหน้าวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดประกาศราคา Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่โดยในรุ่น E ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรุ่น อี แอล ราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและรุ่น อาร์ เอส หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ยกระดับด้วยระบบ Full Hybrid ในทุกรุ่นย่อยกับแรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร มีสวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และเพิ่ม Charge Mode เข้ามาเป็นครั้งแรกอีกด้วย โดยได้มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยการรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปี และรับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง สามารถสัมผัสกับ Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ พร้อมทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Honda ทั่วประเทศครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยเผยโฉม บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า รถยนต์ไฟฟ้าซีดานระดับพรีเมียม ด้วยทางเลือก สอง รุ่นย่อยได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า eDrive สี่สิบ M Sport ราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลัง สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หก วินาที และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ X-Drive ราคาจำหน่าย ห้าล้านห้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่มาพร้อมกับความแรงกับชุดมอเตอร์ ที่ให้กำลังขับถึง สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลวัตต์ หรือ หกร้อยหนึ่ง แรงม้า สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับชุดแต่งความสปอร์ตในสไตล์ M แบบรอบคัน และแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard นาน สี่ ปี ไม่จำกัดระยะทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยย้ำวิสัยทัศน์ด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินหน้าแนะนำรุ่นย่อยจากตระกูล อี คิว อี เอส ยู วี อีก สอง รุ่น ประกอบด้วยรุ่นเริ่มต้นอย่าง อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี Electric Art ราคา สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท และรุ่นกลาง อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Line ราคา ห้าล้านสามแสน บาท ซึ่งเปิดตัวครบ สาม รุ่นย่อย หลังเผยโฉม อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งทั้ง สาม รุ่นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ พี เอส เอ็ม ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าจะถูกติดตั้งในบริเวณเพลาขับหน้าและหลัง ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ติดตั้งแบตเตอรี่ที่แรงดันสูง สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้ทางไกลกว่า ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเหมาะกับการขับขี่ในทุกรูปแบบทั้งในแบบ on-road และ off-road ครับ Isuzu เปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่ ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก จัดเต็มทุก line-up มาพร้อมดีไซน์ใหม่สะกดทุกสายตา ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมกระตุ้นตลาดรถยนต์ปลายปี เน้นย้ำสีส้มใหม่ มามีบูไมก้า ฝากระโปรงและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ลดแรงต้านอากาศรวมทั้งฝาท้ายและชุดไฟท้ายใหม่ เพิ่มการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย เพื่อมั่นใจได้ในทุกการเดินทางกับราคาที่คุ้มค่าเงิน ตั้งแต่ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ คุณพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม เป็นประธานมอบรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท และชุดผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ Meguiar's แก่คุณอามิต คูมาส ผู้โชคดีที่ซื้อรถยนต์ใช้แล้ว Mercedes-Benz รุ่น อี สามห้าศูนย์ อี สีดำ จาก Car Hero ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ในงาน Fast Auto Show Thailand โดยมีคณะผู้บริหารร่วมยินดี ทั้งคุณชรัชชัยประพัฒน์พงศ์รองประธานจัดงานฝ่ายรถใหม่ คุณอัษฎาวุฒิอาสาสรรพกิจรองประธานฝ่ายรถยนต์ใช้แล้ว และคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนา รองประธานจัดงานฝ่ายรถตกแต่ง Modify และกิจกรรม e-sport ทั้งนี้คณะผู้จัดงานประกาศความพร้อมการจัดงานในปี สองพันยี่สิบสี่ ยกทัพรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วระดับมาตรฐาน และรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรง ดีเดย์นัดประชันโฉมอย่างเต็มพิกัดในวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
รู้จักตามโฆษณานะครับ โฆษณาที่เห็น Facebook นะระหว่างโซเชียลมีเดียแล้วก็ จะมาดูรถ ซื้อรถ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ซื้อจากบริษัท Car Hero มั่นใจมากๆเลยครับดีมากดีสุดยอด